การเริ่มต้นสนทนาในร้านขายของฝาก
Buongiorno, posso dare un'occhiata?
สวัสดีค่ะขอดูของหน่อยได้ไหมคะ
Sto cercando un regalo.
ฉันกำลังมองหาของขวัญ
Avete souvenir tipici?
คุณมีของที่ระลึกท้องถิ่นไหม การสอบถามรายละเอียดสินค้า
Di che materiale è fatto?
มันทำจากวัสดุอะไร
È fatto a mano?
มันเป็นงานฝีมือไหม
Ci sono altri colori o modelli?
มีสีหรือแบบอื่นอีกไหม
Quanto costa questo?
อันนี้ราคาเท่าไหร่ การตัดสินใจซื้อ
Lo prendo.
ฉันเอาอันนี้
Ne prendo due, per favore.
ฉันเอาสองอันค่ะ
È possibile impacchettarlo per regalo?
ห่อเป็นของขวัญได้ไหม การจ่ายเงินและจบการซื้อ
Posso pagare con la carta?
จ่ายด้วยบัตรได้ไหม
Avete il resto?
มีเงินทอนไหม
Grazie mille. Arrivederci.
ขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่ วันนี้เราได้เรียนรู้ประโยคสนทนาการซื้อของฝากภาษาอิตาเลียนกันไปแล้ว ช่วยให้การช้อปปิ้งในอิตาลีสนุกขึ้นเยอะ การใช้ประโยคเหล่านี้ไม่เพียงทำให้สื่อสารกับร้านค้าได้ง่าย แต่ยังเพิ่มเสน่ห์ให้การเดินทางเต็มไปด้วยสีสันมากขึ้น ลองฝึกใช้เวลาเลือกของฝาก ไม่ว่าจะเป็นไวน์ช็อกโกแลต หรือของทำมือพอพูดเป็นภาษาอิตาเลียนได้จริงรับรองว่าจะได้รอยยิ้มและประสบการณ์พิเศษกลับมาแน่นอน อย่าลืมว่าการเรียนประโยคสนทนาการซื้อของฝากภาษาอิตาเลียนไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา แต่เป็นการเปิดประตูสู่การสื่อสารที่อบอุ่นและใกล้ชิดมากกว่าเดิมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปที่จะพาไปสนุกกับบทสนทนาใหม่ๆ ที่ใช้ได้จริงทุกวัน